เลขเก่าเก่ามื้อนี้มันคือมาคักมาแน่แถมมื้อนี้เก่าจักกีจักสถานี
เบิ้ลอีกแล้วบ่
เบิ้ลอีกแล้ว ห่างบาย89945นะคะเบิ้ล ระวังเบิ้ลนะคะในใบอาจจะไม่มีเบิ้ลแต่ใครที่ดูไลฟ์สดก็พยายามที่จะเบิ้งนะว่ามันอันนี้นะคะสวัสดี836คนโอเคนะคะ ได้แล้วนะคะ ใครที่มาบ่ทันหรือว่าถ้ามืออื่นคิดว่าเจ้าของจะพลาดไลฟ์สดนะคะถ้าคิดว่าจะพลาดไลฟ์สดให้นะคะให้เข้ากลุ่มไว้นะคะให้เข้ากลุ่มตรงนี้ไว้นะคะกดโตภาษาอังกฤษเด้อพี่น้องกดโตภาษาอังกฤษห้ามกดภาษาไทยนี่ตรงนี้ที่ปักหมุดไว้ให้นะคะ ถ้ากดโตภาษาอังกฤษมันจะเด้งเข้ากลุ่มเลยแต่ถ้ากดโตภาษาไทยกดอยู่หันละมันก็บ่ขึ้นให้ลิงก์ให้จิ้มนะคะบางคนบอกน้องแอร์เป็นยังแม่คือกดบ่ได้แท้นู่นนี่นั่นเจ้ากดบ่ถึกต้อมแม่เจ้ากดบ่ถึกเจ้าต้องกดใหม่นะคะเจ้าต้องกดใหม่นะคะ อยากถูกค่ะอยากถูกนั่นเบิ้ลอีกแล้วเห็นบอห่าง899ล่าง45นะคะ มักนะคะวันนี้เดี๋ยวแอร์จะมาบอกเลขเด่นนะคะแอร์จะมาบอกเลขเด่นผู้ใด พิมพ์อยากหวยพิมพ์เลยนะคะอยากถูกหวยอยากถูกพิมพ์มานะคะ เบิ้งแอร์ซีวิเคราะห์สู่ฟังวันนี้เป็นวันอังคารวันอังคารแอร์บอกหลายเทื่อแล้วคือเลขเบิ้ลให้จำซิสมองอันน้อยนิดของเขาไว้คันเลขเบิ้ลคิดบ่ออกว่าเขาสิบอกเลขอีหยังนี่จังซี่มันบ่ คิดบ่ออกว่าวันอังคารให้ซื้อเลขอีหยังเบิ้ล วันพฤหัส คิดบ่ออกว่าสิ ซื้อเลขอีหยังเบิ้ล มี2มือที่เป็นเลขเบิ้ลเบิ้ลมื้อนี้ 75% แต่ว่าวันพฤหัส 99% เลยนะคะสังเกตเลยวันพฤหัสนี่ จัง แล้วก็วันพระมันสิมักออกไปทั่วไปทีบทั่วทีบทั่วแดน เลขวันพระนี่นะคะ อ่ะฮานอยวันนี้วันที่31สิ้นเดือน สิ้นเดือนค่ะมืออื่นรัฐบาลไทยออกนะคะแต่อย่าฝ่าไปเว้าถึงรัฐบาลไทยซื้อยากซื้อซ่าซะเหลือเกินนะคะเฮากับมามือนี้ก่อนนะคะบ่ต้องไปลุ้นบ่ต้องไปหยังหัวมันเพราะว่ารัฐบาลไทยเว้าซื่อๆซะ เป็นหยังคือต้องไปถ่าเดือนละ2เทื่อรัฐฮานอยนั่นมีซุมื้อ มื้อละ3เทื่อผุนฮานอยนั่น4เทื่อผุนจักว่ามีน้อยหยังแหน่
ได้เงินส่ำกัน
นะคะ ออกก็ได้เงินคือกัน ถือเขาก็จ่ายซ้ำกันบ่ต้องไปถามบอกเลยนะคะ เบิ่งเด้อแอร์จะบอกนะวันนี้เลขเด่นเลขเด่นของมือนี้เลยพี่น้องเลขเด่นของวันนี้ หาเด่น หาเด่นเด้อพี่น้องหาเด่นมากจากตำราที่แอร์แบบว่า1เอาเลขมือ2เลขวันพระ3เลขที่แอร์เอามาคำนวณ วันเลขของวันเลขของสถิตินะวันนี้คือ5เด่นมากนะคะแต่สำหรับแอร์คนจะมักถามมือดีแอร์มักเลขอีหยังสีมักถามแอร์ตลอดนะคะ สำหรับเลขมักแอร์มักเลข8มือนี้เลข8วันนี้แอร์ชอบ8 8 8คือเลขที่แอมมัก เลขฝันแต่ว่าหาคือเลขทีม ที่เป็นแบบว่าที่แอร์เบิ่งว่ามันเด่น10ตัวเด่นขึ้นมาคือเลขหาเหมือนเมื่อวานที่แอร์บอกว่าเมื่อวานน่ะเลขเด่น1นะแต่ว่าเลขที่แอร์มักคือแอร์มักเลข4เห็นบ่1กับมีตั้งแต่สถานีเลขแรกเลยแต่ว่าแอร์มีความรู้สึกว่าหาสิมีแต่สถานีแรก หามีแต่สถานีแรกค่ะ อ่ะ ผู้ใดที่อยากถูกหวยพิมพ์ว่าอยากถูกหวยใครที่เห็นเลขอะไรในกระดาษแผ่นนี้ให้พิมพ์ ว่ามันมีเลขอีหยังอยากให้เลขใดออก ในกระดาษแผ่นนี้นะคะอยากให้เลขอะไรออกที่กระดาษแผ่นนี้นะคะให้พิมพ์เลขนั่นขึ้นมาให้ดันเลขนั่นขึ้นมาดันหมายความว่าไงดันหมายความว่าให้มันออก ดันให้มันออกเข้าใจบ่ดันให้มันออกดันจนว่ามันออกมักเลขใดในตัวนี้ดันจนมันออกหมู่ว่านแอร์ผ้าเห็ดมือนี้แอร์สิผ้าเห็ดอีกเราจะไปตามแบบ เห็ดคือเก่าเห็ดตามหีดข้องที่เขาเคยเห็ดนะคะ916คนสัญญากับแอร์เดอร์ว่าถ้าแอร์เอา ฮานอยกลางให้แล้วต้องกดแชร์แชร์ออกไป พิมพ์อยากให้มันออกตัวใดแล้วก็แชร์ออกไปพร้อมโอเค นะคะ งามบ่ แอร์ว่างามเด้มือนี้ ข่อยแม้บ่แม่นเลขเด้ เอา อันนี้คือมีตัวเดียวคือบ่เขียน คือเขียนบ่ทันแล้ว เอาไหมเอาไหม ใส่ล่ะปากกา ปากกาดำนี่ว่ะ ปากกาดำก็อยู่มือเจ้าของ ป้านั่นว่าเจ้าของเขียนแล้ว อ่ะ เอาทิ้งไป941คนอยู่ในนี่941คนอยู่ในนี่มันอาจจะเหลี่ยมยุบยับยุบยับยุบยับจักหน่อยนะคะอดเอานะคะเพื่อความปังเพื่อความปังของเฮานะคะ เห็นเลยอย่างในขณะนี้นะคะให้แชร์ออกไปนะคะให้แชร์ออกไป ผู้ใดมักก็ตามผู้ใดบ่มักบ่ว่ากันค่ะพี่น้อง ใครบ่มักนี่บ่ว่ากันเลยนะคะ บ่ว่ากันนะคะ บ่มักบ่ว่า แต่หมู่ว่านเขา3สถานี บ่มักบ่ว่าแต่หมู่ว่านเขา3สถานี พี่เบลแคปหน้าจอไอ คนดูไลฟ์สดให้หน่อย มักเลขอีหยังอยากให้มันออกเลขอีหยัง นะคะอยากให้มันออกเลขอีหยังบอกเลยนะคะให้คอมเมนต์มาสำหรับแอร์มักเลข85มือนี้ แอร์ชอบเลข85เลข85เลขงามเด้พี่น้อง เลข85นี่คือเลขงามแห้งบอกเลย